สี่ราศีดวงรับทรัพย์จับเลขไหนมีแต่ชัยชนะอยากหางานใหม่รอฟังข่าวดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะสี่ราศีดวงรับทรัพย์จับเลขไหนมีแต่ชัยชนะอยากหางานใหม่เราฟังข่าวดีได้เลยได้แก่ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบห้า มีนาคมชาวราศีกุมการงานมีพรสวรรค์ในเรื่องของการทำงานจึงเป็นที่ต้องการกับผู้คนอยู่เสมอถึงจะเป็นปีใหม่ที่มีงานเข้ามาตลอดคอยช่วยเหลือและสร้างผลงานให้มีคนรู้จักคนที่ได้ท่องเที่ยวมีความสุขที่สุดทำไปเที่ยวไปการเงินมีความโดดเด่นในเรื่องของการเงินมีเงินเข้ามาตลอดทั้งสัปดาห์แต่ก็ใช้เงินเก่งมากคนในครอบครัวมีความสุขมีโชคลาภดวงดีกับสามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ให้โชคความรักมีเสน่ห์เป็นพิเศษคอยช่วยเหลือสร้างความสุขให้กับคนเป็นปีที่มีความสุขที่สุดคนโสดมีโอกาสพบรักหรือได้นัดพบเจอกันช่วงปีใหม่ติดต่อกันมาตลอดมีโอกาสได้พบเจอกันสักที ราศีมีนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนชาวราศีมีนการงานมีความตั้งใจทำงานอยู่ตลอดรวมถึงได้โอกาสจากผู้ใหญ่คอยสนับสนุนและคอยช่วยเหลือการเงินรู้จักค่าของเงินมากขึ้นมีความรอบคอบแต่ก็ใช้จ่ายกับทุกคนมีโชคลาภกับศาสตร์แห่งกาลเวลานำเวลาไปเสี่ยงโชคได้โชคใหญ่ความรักมีความสุขกับครอบครัวที่ใช้ความสุขที่พบเจออยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวใหญ่คนโสดมีโอกาสพบรักในที่ทำงานพบเจอกันทุกวันจนมีความสนิทสนม ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบแปด สิงหาคมชาวราศีกรกฎการงานมีความรับผิดชอบละเอียดในเรื่องของการทำงานจริงจังเสมอต้นเสมอปลายจะมีงานใหญ่เข้ามาสำหรับคนที่ยังทำงานอยู่ได้เดินทางไปสถานที่สวยงามรวมถึงพบเจอครอบครัวการเงินมีเงินเข้ามาตลอดรวมถึงโชคดีมีกำไรได้รับส่วนแบ่งสิ่งต่างๆที่ดีตลอดทั้งสัปดาห์มีโชคลาภกับบ้านเลขที่ให้โชคความรักทุ่มเททุกอย่างเพื่อครอบครัวการดูแลคนในครอบครัวพบเจอกันทานอาหารทำบุญพร้อมกันคนโสดจะพบรักกับคนมีฐานะอายุมากกว่าแต่ขี้บ่นหน่อย ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบแปด กันยายนถึง สิบเจ็ด ตุลาคมชาวราศีกันการงานดูแลและเอาใจใส่เรื่องของการงานผลงานได้รับคำชมอยู่เสมอได้เดินทางตลอดแต่ก็ปลอดภัยการช่วยเหลือทุกคนมีน้ำใจอยู่เสมอการเงินใช้เงินเพื่อความสุขของตนเองและคนในครอบครัวตลอดปีดวงดีมีโชคลาภกับเลขทะเบียนรถป้ายแดงคันแรกที่มองเห็นบนถนนความรักครอบครัวมีความสุขที่สุดทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ดีลูกหลานบริวารพึ่งพาอาศัยได้มีการเดินทางไปท่องเที่ยวคนโสดมีโอกาสพบรักในขณะเดินทางกับคนอายุน้อยกว่าและมีความสนิทสนมกันในอนาคต หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ